สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เราจะมาทำแผ่นแรปหรือว่าแผ่นตอติญาจากควินัวกันนะคะ เป็นการทำที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมหลักเพียงควินัวอย่างเดียวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ควินัว1ถ้วยนะคะ แล้วก็นำมาใส่ชามนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้ท่วมดีเลยนะคะ เราจะแช่ควินัวไว้ข้ามคืนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆไม่มีเวลาก็แช่อย่างน้อยประมาณสัก3ชั่วโมงนะคะ คนให้ควินัวเขาจมน้ำนะคะ เพราะว่าควินัวเขาจะมีลักษณะเป็นเม็ดเบาๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ เราจะแช่ควินัวค้างคืนค่ะ พอครบตามกำหนดแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างให้สะอาดอีกรอบนึงนะคะ เป็นการล้างกลิ่น แล้วก็เป็นการล้างฝุ่นออกอีกรอบนึง ก็คือล้างให้สะอาดตามที่เพื่อนๆพอใจนะคะ สำหรับเราควินัวมันเม็ดเล็กเนาะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่ามี เขาเรียกว่าตะแกรงล้างนะคะ ก็สามารถใช้อันนั้นได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นแบบเราก็คือนำไปจุ่มน้ำเขย่าๆนะคะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ เราอยากให้ทุกคนได้ลองทำ เพราะว่ามันมีประโยชน์ด้วยนะคะ ควินัวเขาก็จะมีโปรตีนสูง แล้วก็ไม่มีกลูเตนนะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ ควินัวสามารถลดไขมันในเลือดนะคะ ลดความเสี่ยงการเกิดท้องผูก แล้วก็ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ หลังจากที่นำควินัวไปแช่น้ำนะคะ มันจะเกิดการพองตัวนะคะ เราก็เลยทดลองตวงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะ มันก็จะได้ปริมาณ2ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป1ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะคะว่าหลังจากแช่ควินัวเสร็จแล้วจะได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอันว่าควินัวแห้ง1ถ้วย แล้วก็ส่วนผสมน้ำ1ถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำเข้าเครื่องปั่นให้ละเอียดดีเลย พอปั่นละเอียดดีลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เทใส่ชามผสมพักไว้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ทอดในกระทะนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ทาเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วดี ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้มืออังพอรู้สึกว่าไฟอุ่นๆแล้วเราก็เทส่วนผสมของควินัวลงไป1ทัพพี แล้วก็เกลี่ยให้เรียบดีเลยนะคะ ลักษณะเหมือนแพนเค้กเนาะ พอลักษณะที่มันจะเป็นฟองอากาศปุดๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ จริงๆก็เกือบจะใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากจะปิดฝาให้เขาสุกอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆแซะรอบๆนะคะ แล้วก็พลิกกลับได้เลยค่ะ เราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้ดีนะคะ เพราะว่าลักษณะการทอดก็เหมือนทำแพนเค้กประมาณนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แผ่นแรปควินัวนะคะ หรือว่าแผ่นตอติญาควินัวของเรานะคะ ง่ายไหมคะทุกคน ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หยุ่นๆแบบนี้นะคะ มันแล้ว texture ของเขานะคะ ก็คือจะเหนียวหนึบดีมากๆเลยนะคะทุกคน เราลองชิมนะ มันจะคล้ายๆขนมครกประมาณนั้น คือ พอทำออกมาแล้วคือกินเปล่าๆก็อร่อยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะนำไปห่อ พวกสลัดต่างๆนะคะ กินเป็นอาหารเช้าอาหารค่ำก็ได้นะคะ และแน่นอนว่าแผ่นควินัวอันนี้นะคะ ก็เป็นได้ทั้งคาวแล้วก็เป็นได้ทั้งหวานนะคะ เพื่อนๆจะไปใส่กล้วยทา peanut butter อะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เราให้เพื่อนๆได้ดู texture ของแผ่นควินัวของเรานะคะ มันจะมีความนุ่มๆหยุ่นๆนะคะ แต่ตอนที่มันยังร้อนๆอยู่ เพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในขณะที่มันร้อนๆเนี่ยมันอาจจะหักได้นะคะ เพื่อนๆต้องทิ้งไว้ให้มันเย็นสักครู่หนึ่งนะคะ ให้มันมีความเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีความยืดหยุ่นได้ดีกว่าเดิมนะคะ เวลาเรานำไปม้วนอะไรมันก็จะม้วนได้ง่ายขึ้นค่ะ เป็นยังไงเห็นแบบนี้แล้วก็คือทำง่ายเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสนใจอยากจะลองทำแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามีไอเดียวิธีการรับประทานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าหากว่าเราจะทานเป็นอาหารว่างหรืออาหารเช้านะคะ วันนี้เราก็จะนำอะโวคาโดลง มา1ผลนะคะ แล้วก็ยีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย แล้วก็กระเทียมผงประมาณนั้นนะคะ หรือว่าใครจะใส่ น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยก็สามารถทำได้ค่ะ พอเพื่อนๆดูมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่าคะว่าเราควรจะนำแผ่นควินัวอันนี้ไปห่อกับอะไรดีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแนะนำหรือว่าคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะว่าแผ่นควินัวแรปแบบนี้นะคะ รับประทานกับอะไรถึงจะอร่อยนะคะสำหรับเราในวันนี้เราก็ ใส่อะโวคาโดนะคะ แบบนี้แบบ plain ๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะ ใส่ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ดาวอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เรานำมาโชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมก็คือการตอกไข่ลงไปในกระทะแบบนี้นะคะ ยีไข่ให้แบนๆ แล้วก็ใส่แผ่นควินัวลงไปหน้าแบบนี้ คือไข่เขาก็จะมีการติดกับแผ่นควินัว แล้วก็ ลักษณะมันจะคล้ายๆโรตีใส่ไข่อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย แล้ววิธีการรับประทานแบบนี้นะคะ ก็แค่เหยาะซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็พริกไทยลงไป แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวไอเดียสุดท้ายก็จะเป็นลักษณะของอะโวคาโดกับไข่นะคะ เพื่อนๆก็รับชมให้จบได้นะคะสำหรับพวกวัตถุดิบต่างๆในการทำอาหารเมนูต่างๆในช่องของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกดูได้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็สามารถสอบถามได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารเช้าที่นำมาฝากกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการทำแผ่นตอติญาหรือว่าแผ่นแรปจากควินัวนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดทำเมนูต่างๆได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ